เอาเรื่องร่างกายก่อน ร่างกายของเราตอนนี้หายใจออกหรือหายใจเข้าถ้าเราจะรู้เราก็รู้ได้ ร่างกายนี้จะยืนหรือจะเดินหรือจะนั่งหรือจะนอนถ้าเราจะคอยรู้เราก็รู้ได้ แต่ส่วนใหญ่ไม่สนใจที่จะรู้ เป็นความยากลำบากมันมีนิดเดียวคือไม่สนใจ ถ้าเราคอยสนใจรู้สึกอยู่ในร่างกายบ่อยๆไม่นานเราจะเห็นทุกข์ รู้สึกไหมว่าร่างกายมันมีความปวดความเมื่อยแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะนะรู้สึกไหม อยากเห็นทุกข์ที่เร็วกว่านั้นไหม ลองหายใจเข้า หายใจเข้ายาวที่สุดเลย แล้วดูว่าสุขหรือทุกข์หายใจไป สุขหรือทุกข์เอาหายใจออก หายใจออกแล้ว รู้สึกสุขไหมออกไปเรื่อยๆนะ สุขหรือทุกข์ล่ะ ที่จริงแล้วเราหายใจออกนะก็เพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจเข้า หายใจเข้าก็เพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจออก เราเปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนยืนเดินนั่งนอนหรืออิริยาบถย่อยกระดุกกระดิกกระยุกกระยิกอะไรเนี้ย ก็เพื่อแก้ทุกข์ ความทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นในร่างกายตลอดเวลา เกิดมาตั้งแต่เกิดเลย มีร่างกายอยู่ก็มีความทุกข์ตามบีบคั้นอยู่ตลอดตอนเด็กๆเล็กๆใช่ไหมเดี๋ยวก็หิวนม หิวนมก็ร้อง เรียกแม่มาป้อน เดี๋ยวก็ฉี่ราดออกมาก็ทุกข์อีกแล้วเรียกแม่มาเช็ดนะเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรต่ออะไร เนี่ยร่างกายมันมีแต่ความทุกข์มาตลอดแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราไม่เคยสนใจที่จะรู้มันเราก็ว่ามันของดีเมื่อต่อไปนี้นะสนใจในร่างกายตัวเองบ้าง อย่าสนใจแค่ว่ามันสวยไม่สวย นะดูให้ลึกซึ้งมากกว่าว่าตอนนี้สวยหรือไม่สวยผมยุ่งเกินไปไหมอะไรเงี้ยนั่นตื้นเกินไป ดูเรามาให้เห็นความจริงหน่อยมันมีแต่ก้อนทุกข์นะ ถ้าเราเห็นอย่างนี้ได้ต่อไปใจจะคลายความยึดถือในร่างกายออกไป มันไม่ใช่ของดีมันไม่ใช่ของวิเศษอย่างที่คิดแล้วล่ะ นะแต่มันคือตัวทุกข์ ถ้าเราเห็นอย่างนี้ได้ต่อไปจะแก่จะเจ็บจะตายเนี่ยจิตใจจะไม่หวั่นไหว เพราะตัวทุกข์มันแก่ตัวทุกข์มันเจ็บตัวทุกข์มันตายจะหวั่นไหวทำไมใช่ไหม เนี่ยค่อยๆฝึกไป รู้สึกในร่างกายของตัวเองเห็นร่างกายหายใจไปเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนไปเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเห็นร่างกายหยุดนิ่งไป แล้วก็ดูไปเรื่อยมันมีความทุกข์ไล่ขยี้เอา ความทุกข์เหมือนหมาล่าเนื้อวิ่งตามตลอดเวลานะ วิ่งตามตลอดเวลาถ้าเราเคลื่อนไหวไม่ได้นะความทุกข์จะขย่ำเราตายเลย งั้นอย่างเวลาไม่สบายบางคนกระดุกกระดิกไม่ได้ทุกข์มาก ในที่สุดตัวก็เน่านอนเฉยๆก็เน่านะ อยู่ไม่ได้ทุกข์ เนี่ยคอยรู้สึกนะเราจะได้ไม่หลง ไม่งั้นเราก็จะหลงเพลินในร่างกายมากไปหลงว่ามันดีมันสวยมันงาม มันหนุ่มมันสาวมันจะไม่รู้จักแก่จากเจ็บจากตายมันลืม พอเราไม่คิดว่าตัวเองต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะมันก็ตะกละตะกลามหิวมาก อยากโน่นอยากนี่ไปหมดเลย แต่พอเรารู้ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องตายนะทุกอย่างที่ดิ้นมาแทบตายนะก็ต้องให้คนอื่นไปนะ เนี่ยใจมันจะคลายคลายความยึดออกไปเรื่อยๆไม่ยึดก็ไม่ทุกข์หรอกนะยึดก็เพราะทุกข์ งั้นเริ่มต้นนะหัดรู้สึกในร่างกายบ่อยๆศัตรูของความรู้สึกในร่างกายคือใจลอย เวลาเราใจลอยเรามีร่างกายเราก็ไม่รู้สึกนะ เมื่อเรารู้สึกตัวเรื่อยๆหัดรู้สึกไป จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนรู้สึกไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งก็จะเห็นธรรมะเห็นของจริงธรรมะคือความจริง นะเราจะเห็นสัจจะเห็นความจริง ที่ปรากฏขึ้นมา ว่ากายนี้คือก้อนทุกข์นะ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของดีของวิเศษ ไม่ต้องให้ใครมาโฆษณาเลย เพราะความจริงเป็นอย่างนั้น นะไม่ใช่หลวงพ่อมาพูดเพื่อทำลายขวัญพวกเรา นะทำให้ร่างกายที่แสนดีของเรากลายเป็นก้อนทุกข์ไม่ใช่มันทุกข์อยู่แล้วนะ บางคนนะไม่เคยภาวนา ไปตรวจร่างกายประจำปีเจอเป็นมะเร็งนะเฉาเลยนะ ทุกข์มาก ไม่เหมือนคนภาวนาเนี่ยลูกศิษย์หลวงพ่อก็มี ไปตรวจร่างกายเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วนะไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานเท่าไหร่สติไม่แตก สติไม่แตกนะยังมีสติอยู่ใจตั้งมั่นเด่นดวงนะเห็นร่างกายมันป่วยใจไม่ป่วย ไปให้คีโมมานะยังดูสดชื่นอยู่เลยนะ ก็ต้องรักษาไป มีหน้าที่ดูแลมันก็ดูแลไป เอาร่างกายไว้ถ้ามันยังไม่ยังถึงเวลาตายก็รักษามันไว้ก่อนนะเอาไว้ทำความดีไว้พัฒนาใจของเรานะ เนี่ยถ้าเรารู้สึกร่างกายเรื่อยๆ ต่อไปเวลามันเจ็บมันจะตายมันจะอะไรนะไม่หวั่นไหวนะมันเรื่องธรรมดา ทุกวันนี้ คนที่มาเรียนกับหลวงพ่อนะตายด้วยโรคมะเร็งเยอะที่สุด หลวงพ่อไม่กล้าพูดว่าคนไทยเป็นมะเร็งมากที่สุดเพราะหลวงพ่อไม่รู้สถิติหรอก แต่ดูพวกลูกศิษย์ที่ตายเนี่ยไม่ค่อยตายด้วยวิธีอื่นหรอกส่วนมากเป็นมะเร็งตายกัน นะ แต่พวกที่ภาวนาเป็นนะเป็นมะเร็งตายอย่างสง่างาม ไม่ใช่ตายแบบทุเรศทุเรศนะตายแบบทุรนทุรายนะ ตายอย่างสง่างามบางคนตายอย่างดีมากๆเลยนะจิตใจเด่นดวงมีความสุข นะเอาตัวรอดได้ อยู่ที่ฝึกเอา อย่าใจลอย รู้สึกร่างกายบ่อยๆหรือวันหนึ่งก็เป็นนะ